ใดๆทุกสิ่งก่อนที่ทุกคนจะเริ่มตี ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมไดหรือว่าการออกรอบการแข่งขัน ทุกคนต้องผ่านการ warm up กันทุกคนค่ะ
อื
ใช่
แล้วมีเทคนิคหรือว่าวิธีการ warm up ให้นักกอล์ฟหลายท่านไปลองปรับใช้ดูไหมว่าเราควรทำแบบไหนยังไงดีครับโอ
อย่างแรกก็อธิบายก่อนว่าการ warm up เนี่ยเป็นการยืดร่างกายเนาะ
ครับ
ยืด stretching ร่างกาย ไม่ว่าจะต้องออกกำลังกายอะไรเราต้อง warm up เพราะว่ามันป้องกันการบาดเจ็บด้วย
ครับผม
ค่ะ ตั้งแต่นุกแข่งกอล์ฟมาเนี่ยคือแทบจะ warm up ทุกๆ ครั้งก่อนที่จะซ้อมก่อนที่จะตีก่อนที่จะแข่งตลอดเลย เพราะว่า ความสำคัญเนี่ยคือถ้าร่างกายของเราตึงมากๆ ตื่นมาตอนเช้าโอ้โหวันนี้แบบตึงมาก ง่วงมากเนี่ยค่ะถ้าเราไม่มีการ warm up หรือยืดเหยียดร่างกายเลยเนี่ย การตีกอล์ฟอ่ะมันก็อาจจะหมุนไม่ได้ flow เหมือนเดิม ไม่ได้สบายเหมือนเดิม ตีไม่ได้ดีเหมือนเดิม ความรู้สึกกล้ามเนื้อต่างๆ ก็ไม่เหมือนเดิมเช่นกัน
อ่า
ใช่ เพราะงั้นเนี่ย การ warm up ของนุ๊กเนี่ยใช้เวลานาน ก่อน
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงได้ใช่ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหรือ
ครึ่งชั่วโมง
40 นาทีก่อนที่จะแข่งขันทุกครั้งเลยค่ะใช่
อืม อ๋อแล้วมีแบบ เขาเรียกอะไรหลักเกณฑ์หลักการไหมว่าท่าไหนแบบไหนยังไงดี
จริงๆอ่ะ warm up หลักๆ ก็จะต้อง ยืดจริงๆมันทั้งร่างกายเลยเพราะว่านักกอล์ฟเราอ่ะ ใช้เกือบทุกส่วนของร่างกาย
อือฮึ
จะมีในเรื่องของข้อมือแขน
อือฮึ
ไหล่ หัวไหล่เนี่ยสำคัญมาก
ครับ
แล้วก็หลังหน้าท้อง ก้นสำคัญมากค่ะ แล้วก็ขา
อือฮึ แล้วการวอร์มนี่ควรวอร์มเป็นแบบไหนดีครับลักษณะการวอร์ม
ก็เป็น dynamic ค่ะ ใช่
ก็คือแบบท่าแบบ
เริ่มต้น
movement ต่างๆใช่ไหม
ใช่มันต่างๆได้เลย ใช่
กระโดดโลดเต้นกลิ้งตีลังกา
โอ้โหวิ่งรอบสนาม 18 รอบอะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อเราค่อยไปออกรอบอีก18หลุมตอนแข่ง
มันจะเหนื่อยไปนะ
<laughs> โชว์สัก3ท่าให้เราได้ไหมว่า3ท่าเด็ดๆของโปรนุกเนี่ยมีอะไรบ้างในการ warm up
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จัดไปครับโปรนุก
ค่ะ ค่ะท่าแรกนะคะ นุกจะวอร์มทุกๆครั้งก่อนการแข่งขัน หรือว่าก่อนซ้อมทุกครั้งเลยก็คือการ ถือไม้มา2อันเป็น weight นะคะ เพราะว่ามันต้องการความหนักนิดนึง เราต้องการแบบแรงโน้มถ่วงเหวี่ยง ก็คือเป็นการวอร์ม หัวไหล่ค่ะ บางทีเรานอนตะแคงเรานอนอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันหัวไหล่ติดตึงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องวอร์มท่านี้ นี้ พยายามหมุนไปนะคะ อย่าเร่ง พยายามให้ไม้เนี่ยหนักไปตามแรงโน้มถ่วงของมัน แล้วก็ค่อยๆยืดหัวไหล่ออกไปค่ะ มันจะมีเสียงดังแกรก แกรกบ้างก็ปล่อยมันนะคะ ค่อยๆค่อยๆวอร์มไปอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ พอทำประมาณสัก10ครั้ง แล้วเสร็จวนกลับค่ะ ย้อนหลัง พยายามให้หัวไหล่เปิดออกไปให้มากที่สุด10ครั้งอะไรค่ะทำทั้งสองข้าง ท่าที่2นะคะเราจะ วอร์มในเรื่องของหลังล่างแล้วก็แกนกลางลำตัวนะคะบางทีติดมากเราก็ต้องยืดเขาออกไป ท่าที่2นะคะเป็นก้าวขาซ้ายออกมาค่ะ แล้วก็ย่อลงไปประมาณหนึ่งพอที่เราจะ balance ตัวเองได้นะคะแล้วก็ เบียดหมุนออกไปพยายามใช้เอวนะคะอย่าพยายามใช้แขนหมุนแค่นี้ ใช้ตัวหมุนออกไปค่ะพยายามบิดออกไป เราจะรู้สึกเลยว่าแกนกลางลำตัวเรามีการหมุนอยู่ตลอด อย่างนี้ ค่อยๆทำค่ะแบบครั้งละ10ทีพอครบ10ทีเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนข้างค่ะเอาเท้าค่ะเท้าขวาขึ้นมา หมุนออกไปเปิด พยายามเปิดไปให้สุดค่ะเปิดไปให้สุดเท่าที่ทำได้ ท่าที่3นะคะคือการยืด หลังขาทั้งหมดค่ะ ใช่เดี๋ยวทำให้ดูนะ ยกข้อเท้าขึ้นมานิดนึงยกปลายเท้าขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็พยายาม ก้มลงไป ให้ใกล้ที่สุดใกล้พื้นที่สุด นะคะประมาณนี้ ทำข้างละ10ครั้ง จะรู้สึกเลยว่า หลังขาของเราเนี่ยตึงมากก็พยายามค่อยๆกดตัวเองลงไปเรื่อยๆ ให้รู้สึกว่ายืดขา ไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ
กับ 3 ท่าของโปรนุครับบอกเลยว่ายืดครบทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าขาไม่ว่าแขนไม่ว่าหลังล่างหรือการบิดตัว
ค่ะ
3 ท่านี้นะอยากให้ลองไปปรับใช้ดูนะครับกับการออกรอบก่อนที่เราจะออกรอบทุกครั้งเนี่ย บางทีเราไม่ได้มีเวลาเนาะบางทีแบบ
ใช่
amateur มาถึงปุ๊บ tee off เที่ยง ถึงตอนเอาถุงลงตอน 11:50 แล้วต้องตีเลย
เราตีเลย ใช่
อยากให้ warm up ก่อนไม่งั้นเราจะบาดเจ็บ
ใช่บาดเจ็บได้ง่ายมากๆค่ะก๊อฟใช่ต้องระวัง
ได้ครับอยากให้ลองปรับใช้ดูครับกับโปรนุครับ